มาถึงแล้ว รอบที่สอง
เอาขอบคุณมากขอบคุณครับ
มาแล้ววันนี้มาทั้งครอบครัว พาแม่มาด้วยพาหลานมาด้วย มาหาเจ๊นี่เจ๊แล้วลูกๆของเจ๊ นี่ลูกๆของเจ๊ ไปเอิญ อาป้อนกล้วยหน่อย ป้อนกล้วยเจ๊ลำพูนหน่อย ไหนอะของเจ๊ไพอะ พูดไปตัวใหญ่ด้วยตัวนู้นด้วย
ครับ
ตัวนู้นด้วยตัวนู้นด้วย
ใต้
เอาให้ทั้งคู่ เอาให้ทั้งคู่
คุณไม่กด ของผลไม้ครับ จะมาเยี่ยมเยียน บัวบาน เยี่ยมเยียนบัวบานวันนี้ ขอ
อ้าว
ทุกท่านทุกคนเลย
ให้นาโนนาโน ไหนจับงวงดิเดินจับงวงดิ จับได้ไหม จับได้ไหม นุ่มเปล่า นุ่มเปล่า สาวๆอายุ71มาเดินเล่น ครับ
เรียนเชิญครับผลไม้ก็มีนะครับผลไม้สั่งออนไลน์ได้เมื่อวานก็มีคุณแม่พัทรพร แล้วก็นะฮะได้รายชื่อเรียงเมื่อวาน
หมวยไปทางไหน
นะมี
เดินหนีเลย
คุณแม่พัทโอเคครับเรียนเชิญได้นะครับเรียนเชิญได้เลยครับท่านใดสนใจจะซื้ออาหารช้างออนไลน์
เดี๋ยวไปพร้อมกัน เอาเอิญให้พี่บัวดิ
ในช่วงนี้ของเราเยอะมากครับคุณวรินทร์
เอาให้อีกให้อีก
มองดูแล้วก็มีความอบอุ่นเลยนะดูแล้วอบอุ่นนะครับ
ไปจับหลานหน่อย
มากเลยนะป้าเพชรกลับแล้วป้าเพชรไปเที่ยวครับผมป้าเพชรไปเที่ยว
เอาแม่ไปไหนแม่ให้นาโนดิ
ป้าเพชร
ให้นาโนดิ
ผลไม้ก็มีครับเสือหาผลไม้ให้หน่อยเสือเอ้ยเสือ เสือถึงไข่เสือเอ้ย ผลไม้ก็มีครับมาเที่ยวมันซื้อเลยทำลายทุ่งนาแล้วก็กลับไปแล้ว ครับขอบพระคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามา
ของเจ๊เลยอันนี้
หา นะเข้ามาพูดคุย
แม่พระเอกกับแม่นางเอก
เข้ามา บรรยากาศ
เจ๊พาย
บรรยากาศช่วยนั่งอยู่ครับ ท่านไพบูลย์เหรอ ท่านไพบูลย์ลำพูน
จะไปฝากในเรื่องของเรา
เรียนเชิญครับผมเรียนเชิญลอดท้อง
หมดละ
ทองวาน ต่อเลย
ให้ใคร
ขอ
ให้นาโน
กินน้ำก่อนนะครับไม่ทานอาหารแล้วกินอาหารนะครับ กินอาหารด้วยนะครับผมกินน้ำ
โนกินข้าวโพดอยู่
จะกินอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีโชคจากช้าง ทั้งมากมากช่วย จะไปไหนมาไหนขอบุญบารมีช้างช่วยคุ้มครองปกปักรักษา
เอาบ้างสาดบ้าง
สายเสก
ชีวิตคนของท่าน ให้ตลอดปลอดภัยเด้อขึ้นรถลงเรือจะไปเหนือลงใต้ก็ดีขอบุญบารมีช้างคุ้มครอง
ไป ให้เจ๊ไผ่บ้าง
ไปไปไป
ชีวิตรถ นะครับทุกท่านทุกคน FC ผู้ใหญ่ใจดี FC ใจบุญทุกท่านทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนช้าง ไพบูลย์ลำพู
ขอจับหน่อยขอจับหน่อย
น นาโน บุรีรัมย์
ไม่จับเลยครับ
เป็นสี่เชือกห้าเชือก
กอดเลยพี่
ฮะ
เดิน
กอดเลย
เดินก็ยินดีต้อนรับ
ต่อเลย
สู่ไพโตมายา เหมือนเดิม ให้
วันนี้เอาอะไรมาฝากพี่บัว
เหมือนสัตว์ใหญ่สัตว์โต
เดี๋ยวอิ่มไง
ช้างใหญ่ ขอได้เป็น
เอา ตัวละก้อนเนาะ
ช้างเด้อ
เอาคนละก้อนพอ
ท่านนักมวยแก้วเพชรแก้วชาติไทย ขึ้นชื่อว่าแก้วเป็นช้างป่าที่เขานะครับ
อ๋อ
ช้างป่าที่ของเมืองบ้าน
ฮะ
พบว่ามาจาก
เดี๋ยวก็ทิ้งไง
รอก่อนรอก่อนให้เขากินก่อน
สโมสร ไม่มีเจ้าของที่เจดีนาโนไพบูลย์ลำพูนเจดีทุกเชือก
อ่ะ
วันนี้ครับแต่ช้างใจดีมา พร้อมทั้งญาติพี่น้อง
อ้าว
แขกที่เป็น
อายโอย
FC แฟนคลับก็เช่นเดียวกันครับและญาติใจดีพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง FC แฟนคลับ รับแต่ความสุขกายสุขใจเด้อบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยเด้ออายุมั่นขวัญยืน
เป่าเป่า
เป่าเป่า
เป่าดินออกก่อนเป่าดินออกก่อนเป่าดินออก
เป่าดินเป่าดินเป่าดิน
มัด ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าเอาไหน
โอ้
เอาไหนเอาไหนดี
ซื้อวัตถุมงคลแล้วปลุกเสกได้นะครับเราคุณตาปิดไมค์ครับ ซื้อวัตถุมงคลแล้วปลุก
ให้เจ๊พาย
และตัวเล็กไม่เอามาด้วยล่ะ หมาไปไหนแล้ว
ร้อนค่ะสงสาร
เพราะว่าเราก็ตามอยู่ใน YouTube ละ เรายังดูอยู่เลยว่าที่เอาลูกมาน่ะ แล้วมาไกลด้วย
วันนั้นมาจากนครสวรรค์จะกลับกรุงเทพก็เลยเอาแวะมาด้วย
เออ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊ไพเจ๊ไพเจ๊ไพไปเอาใส่แบบจุกเปียก
สองเจนี่ใจดีเงียบสงบ
เรียบร้อย
อยู่กันน่ารักมากเลยมุ้งมิ้ง
ระวังนะระวังเด้อ
แต่ยา
สวัสดีพรุ่งนี้ หมดแล้ว แต่ห้องจริงความสุข
ยินดียินดีโอ้แม่แม่นายหันหน้าไปเฮ้ย บ้าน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  หันหน้าไปพุ่นละ
เฮ้ย
มานี่มานี่มามามา มามานี่ หันหน้ามานี่มานี่มานี่มา เฮ้
แกล้งตาไง
หันตูดให้ตา
เทวดาทุกคน FC คนครับในวันนี้ที่ตลาดนะครับ
ไงเอิญ ไปขี่บัวป่ะ ไปป่ะขี่บัว
มาน้องสาวเจ้า
ว้าว ว้าวป่ะเอิญ ว้าว
ว้าวกินใจ
บัวจับไว้ <laughs> จับได้ไหมจับได้ไหม
เข้าสู่การทำบุญในส่วนลานประพิธีกองอำนวยการ ต่อมา แวะออกไปรอบนอกถ้าโยมเข้ามายังไม่ถึงทางที่ไปพระบรมเจดีย์โยมเนาะ
หลับปุ๋ย
แวะถอยหลัง ระฆังเพราะยังยิ่งย้ำอีกครั้งทุกคนท่านที่ว่าเป็นครอบครัวร่วมด้วยช่วยกันให้งาน วัดประจำปีกับทางวัดสมของเรานี้เกิด
ชอบไหม
จับเปล่า
ขึ้นได้ก็ทุกคนทุกหน่วยทุกจุดถ้าต่อเราโง่ไปทำไม
เลิกกลัวแล้ว
ฮะเช่นเดียวกันเลย
ปั๊บ ลืมตาแล้วลืมตาแล้ว
จับเลย
น้ำมนต์
ฮะ ตะเกียบที่ท่านอันนี้แหละ
ทำไมตื่น
ของสไลด์เลย
ทุกคน
เอิ
ก็เช่นเดียวกันพร้อมทั้ง
ญหวัดดี หวัดดีพี่เสือหวัดดีพี่โซ่สิ
FC เช่นเดียวกันได้ทำบุญ
หวัดดีสิ
ทำทาน
เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม
สร้าง เด้อ
สาธุอ่ะไปตาธุสาธุสาธุ ยืนนะ ชุดใหญ่เลย ตาให้ชุดใหญ่เลย
จ้า
มีเวลา
เก่งแล้ว เรียกพี่บัวดิพี่บัวครับ
มีสุขภาพร่างกาย
พี่บัวครับ
เต้นใหญ่เลย
บัวเต้น
ทั้งหมดค่าครู400ครับ ผลไม้100ครับ
bye bye ดิ bye bye พี่บัวดิหนูจะกลับก่อนนะ
รับมาไม่ได้จะนำรายชื่อรายนามของท่าน
เต็มเลยพี่บัว
ให้ ผมรอด
ตาดอกคอลอดท้องช้างให้ตาเขาให้พรชุดใหญ่เลย <laughs> หาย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  จะได้หายเจ็บครับเดิน มาคุกอยู่ตรงนี้แหละเป็นแม่ค้าแล้วกับป้าน้อม <laughs> ทำงานแลกข้าวเหรอ
ไม่ใช่ แลกพี่บัว
<laughs> ทำงานแลกพี่บัว <laughs> ดูนี่เนี่ยขนาดย้อนแสงยังสวยเลยไหมนะ
ออร่าออร่า
ตาก็ร้อน โอ้โห บัวครับ ครับ มาเข้าแก๊งแล้ว มาเข้าแก๊งแล้ว เพลินแล้วเต้นเพลินแล้วไม่ยอมหยุดแล้ว ป้าน้อมก็ ทำตลอดเหมือนกัน ผลงานหน่อยดิ โอ้เก่ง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  อันนี้ ชุดโกโกวาเหรอ
มีเจ๊หลำ
ชุดลิเก
เขาชนะเมื่อปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วค่ะ
โอ้
งานช้าง แม่โมลีต้องขยายตรงพุงให้อ่ะ
เหรอ
กึ่ง แม่โมลีนั่งเย็บให้ขยายให้อยู่
สูงเท่าชื่อแล้วอ่ะแค่ไม่กี่เดือนเอง สูงเท่าชื่อแล้วอ่ะ หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย กระโดดกอดเลย <laughs> ถ่ายรูปกระตาเหอะ